คือเควินเป็นคนขนคนกดนะครับ มาตาแรก ว่าดา ทำอะไรก่อน ใช้ skill นักสืบเหมือนตาก่อนก่อนทำไมมันเดินช้าจังวะปกติไม่ค่อยเล่นนี่ไง มานั่งบ่น <laughs> เฮ้ยภารกิจห้องแอดมินหนึ่งอัน ท่อสายไฟ เสถียร มันก็ไม่ได้ใช่ว่าเสถียรนะเนี่ยเพราะ ping มันสองร้อยเลยอะ ping สองร้อย ping สองร้อย อวกาศบีใบไม้โอ้ย มันเป็นบ้าอะไรนี่ คลาสขึ้นเรียบร้อย เฮ้ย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 สีขาวมา น่ากลัววะ สีขาวมาทำไมวะเมื่อกี้ ผมยังจำไม่ได้นะครับว่าใครเป็นใครตอนนี้ เราก็ดูกันช่วงมันๆนะตอนที่เราสืบกันเฮ้ย เอ่อผมเห็นสีขาวเดินผ่านมาครับ
แรงมากเลยนะเธอจะใส่ร้ายฉันเหรอ
ผมเห็นสีขาวเดินผ่านมาแล้วเขาก็เดินมาหาผมอ่ะแล้วเขาก็ไม่ได้ทำงานด้วยเมื่อกี้
เธอ ไม่เราเข้าห้องผิดเฉยๆเธอเธอบ้าเปล่า
ใครตายนอ ใครตายนอ
ชมพูไงเธอเห็นชมพูโดนเอ็กขีดค่าด้านล่างไหมเอ่ย
อ๋อ
แล้วคนอื่นคนอื่นไม่พูดอะไรเลยเหรอจะมีแค่นี้จริงเหรอ
นี่ผ่านกับสีสีแดงมาอยู่ขวาบน
ค่อยซ่อมไฟอยู่เด้อ
เดี๋ยวนะขวาบนเหรอเขาก็ตายที่ช่วงขวาเหมือนกันนะ
อ่ะ
ผมอยู่ห้องที่ยิงเอ่อเอ่อ อุกกาบาตอะครับ
ผมเจอเขาอยู่หน้าห้อง โอ ทู ครับ
ผมกำลังยิงอุกกาบาตกำลังจะเสร็จแล้วอยู่ดีๆก็มีคนตาย
อยู่ตรงทิ้งขยะ
แล้วสีส้มนี่ใครนะ
ตรงหน้าครับ
น้องน้อง แล้วสีเขียวนี่ใครอะ สีเขียว
เขียวใน
ผมน้องซิล่าครับ
เข้มสีเขียวเข้ม เขียวเข้มเขียวเข้มเขียวแบบ dark เขียว
เขียวเข้มก็โมเวอร์
เขาเขาคือใคร
น้องน้องก็อดซิลล่าครับ
อ๋อพี่กอซิล่าเหรอ
ได้แล้ว
พี่พี่กอซิล่าเหรอทำไมพี่กอซิล่าเขาไม่คุยแล้วนั่นนี่ แล้วสีแดงนี่ ไม่รู้เรื่องเลย
เอ่อผมสงสัยสีขาวไว้ก่อนนะ
เฮ้ยแกสงสัยเราไม่ได้บ้า
จะ skip หรือโหวตพี่
ถ้าแกสงสัยเราเราก็สงสัยแกนะเว้ยแกจะทำอย่างนี้เหรอ
ได้แลกไหมครับ
<laughs> เอางั้นเหรอได้
skip ก่อน skip ก่อนยังไม่ค่อยมีหลักฐาน
โอเค
<laughs> skip ก็ได้วะ ทุกคนจะคิด กุ๊กกุ๊ก
<laughs> มันไม่มีหลักฐานจริงๆ แล้วก็เงียบมากเลยตีเนี่ยถ้าเป็นตีอื่นมันก็นี่หน่อย แต่ว่าเดี๋ยวเล่นๆไปสนิทกันเดี๋ยวก็นี่ จริงๆมีคนอื่นด้วยนะครับ ที่แบบ เล่นกันมาไอเนี่ย ผมเห็นนะ คือในในดิสเนี้ยจะมีอะไรนะ มีดิสตี้อยู่สามติด คือเขาจะเล่นกันรองรับกันอยู่สามตี้ ถ้าเกิดรองรับจริงๆ น่าจะประมาณสามสิบคนในหนึ่งดิส ถูกไหม หรือว่าเขาอาจจะสร้างเพิ่มเรื่อยๆ สรุปก็คือมีคนเยอะมาก เขาคงไม่ได้มุดท่อมาฆ่าผมใช่ไหม เราดู mover ทำงานดีกว่า mover ทำงานอยู่ โอเค สีเขียวตัดออกไป เมื่อกี้มันยานมันยิงเงยสีแดง อย่าฆ่าผมนะ mover ทำงาน สีเขียวเราตัดออกไปนะครับ สีขาวจะมาฆ่าสีเขียวหรือเปล่า เดี๋ยวไปด้วยกันไหมอะ อยากไปกับสีเขียวอะ ผมไว้ใจเขาไง สีขาวเมื่อกี้เดินผ่านมาทางเราจะฆ่าใครตายไหมเนี่ย เขาจะฆ่าใครตายหรือเปล่า จะเพิ่งฆ่าใครตายเลยนะครับ ขอร้อง สีส้ม สีส้มยืนทำไมตรงเนี้ย โอเค ยืนกับสีส้มหน่อย เอ้า <laughs> เนียน เฮ้ย ผมอยู่กับสีส้มครับ
เราอยู่ด้านล่างด้านล่างไม่รู้ว่าห้องอะไรที่มันอยู่ด้านล่าง
ผมไว้ใจสีเขียวนะ
เอ้ยล่างใช่อะไรวะล่างขวา ล่างขวาล่าง
ผมไว้ใจสีเขียวเข้ม
ตัวคนขาดครึ่งเลย กำลังจะไปซ่อมไฟเห็นคนตายต่อหน้าเลย
ตรงไหนครับ
แรง
ตรงที่ซ่อมไฟเอ่อ ซ้ายครับซ้ายล่าง
อ้าว น้องหลุด
เอ้าคุณหลุดคุณหลุด
อ้าว
แรงมากเลยค่ะคุณ
หลุดเฉย
เอาแล้ว
คือน้องหน้า
เอาแล้ว
คือน้องหน้าอยู่กับผม มันก็เหลืออยู่คนเดียวนะครับ
ใช่อยู่กับพี่เควิน
ว่าไงนะครับ
ใครอะ
อยู่พี่ขาวพี่ขาวทำอะไรอยู่ครับ
นั่นดิ
เราอยู่ด้านล่างทางซ้ายค่ะมันมีซ่อมไฟค่ะมีซ่อมไฟกัน ซ่อมไฟ
ด้านล่างฝั่งซ้ายซ่อมไฟ หมายถึงห้องที่เขาไปเนี่ยนะครับ ซ่อมไฟเวลาไฟดับอะนะ
ไม่เราอยู่ฝั่งโอ้ยโอ้ยเออช่างมันเถอะ <laughs> เอาไม่ถูก
<laughs>
เอาไงดีเออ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 อยู่ฝั่งขวาจ้าอยู่ฝั่งขวาไม่อยู่ฝั่งขวาขวาสุดอะขวาล่างสุดอะ
ห้องนั้นน่ะเหรอ เอ่อ น้องหน้าครับ ผมว่าใช่เลยนะครับ
ใช่ใช่พี่ใช่
ไม่ ไม่บ้านะไม่น่า
อ่ะน้องไปแล้ว
ไม่ใช่เราเธอเธอบ้านะ ไม่ใช่เรา
ไม่เหลือใช่ป่ะพี่
เออไม่เหลือแล้วล่ะ ไม่เหลือแล้วล่ะไม่เนียนตั้งนานแล้วด้วย
รู้สึกโกรธแค้น รู้สึกโกรธแค้นพี่สาวคนนี้มาก
ไม่
วิญญาณตามติดตัวตลอดเลย
บ้านะ
เห็นมุดท่ออะไรหมดเลย
ถ้าเกิดว่าฆ่าผมก็คือทุกคนสงสัยอยู่คนเดียวอะ
ใช่ ฆ่าไม่ได้
ทุกคนปิดไหมค์
มือแท็กโตโอเคมา ไปทำงาน นี้เราต้องตั้งชื่อว่าอะไรดี นักสืบสายการบิน อ่า นักสืบประจำสายการบินยาหม่องอัด <laughs> ชื่อชื่อนานปะวะ เดี๋ยวไปไล่ตามดูสีขาวทำงานไหมเนี่ย วาย เขาจะทำงานไหม ผมรอดูทาสเขาขึ้นเนี่ย อุ้ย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 ไม่มีการตัดไฟ โอเค มีคนไปพอดี น้องหน้าอยู่ตรงนี้ ซ่อมไฟพอดีว่ะ สีเหลืองเป็นคนซ่อมไฟแน่เลยเพราะเขาอยู่ใกล้ เหตุผลเหี้ยอะไรของกูเนี่ย เดี๋ยวห้อง security ทำไมมีภารกิจด้วย ผมไม่เคยเล่นภารกิจใส่นี้มาก่อน จริง มา ดูกล้องหน่อยดีกว่า เออ ตายสองเลยเหรอ
เอาเฮ้ยเอาเฮ้ย
มีอะไร
ผมอยู่ห้อง security นะครับ
เฮ้ย
เราอยู่ห้องตรงกลางล่างอะเรากำลังทิ้งขยะอยู่
ที่อยู่ห้องไออะไรนะที่มันเปิดไฟอ่ะเขาเรียกอะไรวะ
เอ๊ะอยู่ห้องเดียวกับผมผมเพิ่งเดินออกมา
ใช่ใช่ไอห้องไฟไฟอ่ะ
แล้วสีแดงเขาเจอศพตรงไหน แล้วสีแดงเป็นคนต่างชาติด้วย <laughs> เขาถามยังไงดี
ตายแล้วเราต้องพิมพ์กับเขา
เอาสีแดงไม่ใช่คนในตี้เราเหรอ
ไม่ ไม่ใช่ใช่ไหม
โอ้โห เขาว่าน้องหน้า
น้องนะอะ
น้องหน้าไม่ได้ทำน้องหน้าเพิ่งวิ่งออกมา
ไม่
วิ่งออก
ไม่กล้าไม่กล้าอ่านชื่อแบบพี่บอกตรง
วิ่งออกมาจากห้อง
อ๋อ เมื่อกี้ เมื่อกี้ เมื่อกี้เราเจอศพอยู่ห้องนึงแหละ อยู่ตรงห้องที่เรากำลังทิ้งขยะเลย แต่ว่าเมื่อกี้อะประตูมันปิดใช่ปะ แล้วทีนี้อะเราเจอเราเห็นสีน้ำเงินเว้ยพยายามจะออกมาจากประตู เราก็เลยมองมองมันอยู่แล้วเราทีนี้พอเราเข้าไปอะเราก็เจอศพเราคือแต่เราอะคือเราฟังเราก่อนนะ เราจะทิ้งขยะก่อนไง แต่ทีนี้เราเห็นศพไง
ๆนะ
แต่เราแบบเออทิ้งขยะก่อนเดี๋ยวค่อยแจ้งอะไรอย่างงี้ เชื่อเรานะเชื่อเราเถอะ
มันยัดน้องหน้าแน่เลย
เมื่อกี้สีน้ำเงินอะ
พี่กำลังต่อสายไฟอ่ะ
ลองเชื่อไหมครับ
เราเห็นสีน้ำ เฮ้ยเชื่อเราเราเห็นสีน้ำเงินมันอยู่ห้องนั้นกับศพ
เพราะว่า เพราะว่ามันก็มีโอกาสที่แบบคนที่มันจะเป็นแบบเป็นแล้วก็เป็นต่อเนี่ยมันก็น้อยอยู่เนาะ
มันน้อยเราเชื่อถือได้แต่เมื่อกี้เราจะทิ้งขยะก่อนไงแล้วเราค่อยแบบแจ้งแต่เราแจ้งไม่ทัน
แล้ว สรุป แล้วสรุปโหวตอะไรกันเฮ้ย โหวตสีไหนกัน
เราเราว่าสีน้ำเงินเราว่าสีน้ำเงินเพราะเมื่อกี้เราเห็นสีน้ำเงินอยู่ด้านในแล้วแบบเรากำลังจะเข้าห้องนั้นพอดีแล้วประตูมันปิด
โอเค
เราก็เลยกะว่าเออเนี่ยประตูเปิดก็จะทิ้งขยะไง
เชื่อ ประเด็นคือไม่รู้จะโหวต
ทำไม ทำไมมีคนบอกแต่น้องหน้าครับ
เราว่าสีน้ำเงินเว้ย เราว่าสี
ไม่น้องหน้าเพิ่งออกมาจาก
เฮ้ย ใช่คือน้องหน้าอยู่อยู่กับไออยู่กับปอน
ไอห้องซ่อมไฟเอง
น้องหน้า
ในห้องไอในห้องไฟอะ
น้องหน้าพิมพ์ไป not me น้องหน้าพิมพ์ไป not me ไม่ใช่ฉัน แสดงความใส่ซื่อ
เควินใครคือเควินวะ
ครับครับผมเองผมเอง
น้องหน้าโดนยัดแล้ว
เคอ๋อ เห็นต่างชาติมันพิมพ์ไง
ใช่คุณพี่ เนี่ยเนี่ยทุกคนเนี่ยสีน้ำเงินชัดเจนแจ่มแจ้งบ้าล่ะ
น่า
ไปแล้ว
เฮ้ย ยอมว่ะ
เห็นไหม เชื่อใจเชื่อใจเราเชื่อใจเราปิดละ
ทีนี้เชื่อสีขาวแหละ
อีกคนหนึ่ง
ได้ข่าวน้องพี่บอกว่าสองตาที่แล้วเป็นไม่ใช่หรอ <laughs> ได้ข่าวว่าฆ่าคนนั้นคนนี้ไม่ใช่หรอ
คุณพี่
ทำภารกิจแบบ
วันนั้นคืออดีตคุณพี่เชื่อใจหนูคุณพี่เชื่อใจหนู
ทำภารกิจ เฮ้ยเราไม่อยากอยู่คนเดียวเลยมาอยู่กับเราหน่อย เฮ้ยลืมไปปิดไมค์นี่หว่าตอนเล่น <laughs> โทษโทษโทษ
อืม เราโดนฆ่าสักตาไหมให้เขาฆ่า หาเรื่องไงหาเรื่อง เสียงอะไรวะเสียงดิดอะไม่แก เดิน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  สแกนครับสแกนเฮ้ยสแกน มีคนอยู่ที่ห้องนี้มีสีขาวสีแดงสีฟ้าอ่อนสีอะไรวะน่ะ สีส้ม ถ้าเกิดว่ามีคนตายนอกจากในนี้เราดูกล้องก่อนดีกว่า ทุกคนเพิ่งขึ้นจากห้อง Security ลงไปข้างล่าง โอเคสีชมพูอยู่ที่ห้องแอดมิน เดินลงมาจากห้องแอดมินเป็นห้องทิ้งขยะ นะฮะสีสีนี่มันอยู่อยู่หน้าห้อง จะเดินเข้ามาผมไหม โอเคเขาปิดเขาปิดประตูขังผมด้วยเมื่อกี้เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ไม่มีใครตายในห้องนี้ใช่ไหม โอเคไม่มีใครตายนะ แต่ข้างล่างผมไม่แน่ ไม่แน่ใจ จะตายในห้องไฟหรือเปล่า สีชมพูวิ่งออกมาจากข้างบน คงไม่ได้มุดท่อมานะครับ เนอร์เมลดาว เขาจะหลอกเราไปนี่หรือเปล่า เฮ้ยทำไมเขาไปตรงนั้นอ่ะ ผมว่าสีชมพูแน่เลย รอผมดูผมดูตรงเนี้ยข้างล่างเนี้ย ถ้าสีชมพูมาเราจะได้วิ่งหนีทัน ไปไปไปสแกนข้างล่างสแกนข้างล่างอย่ามาบนหมดโอเค สีชมพูยังไม่มีใครตายใช่ปะ เมื่อกี้เราเห็นสีชมพูนี่ เดินดูกล้องวงจรต่อ จะมีใครตายหน้ากล้องปะวะ สีชมพูทำไมรอหน้ากล้องปิดประตูด้วย ผมรู้แล้วใครเป็นอ่ะ รีบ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  สีชมพูเดินไปแล้วอยู่ห้อง engine ข้างล่าง lower engine เขาน่าจะไปตามหาฆ่าใครสักคนหนึ่งเมื่อกี้เขาเดินผ่านตรงนี้ไป เดินตามล่าสีชมพูโอ้โหสีส้มเดินมาอย่างงี้ เออ เออไอ้หำ <laughs> ผมนึกว่าสีชมพู เดี๋ยวนะสีส้มนี่คือใครวะ ก็ซิล่า อ๋อพี่ ฉันไม่น่าไว้ใจเขาเลย ศพผมอยู่ที่นี่ครับศพผมอยู่ที่นี่ น้องหน้าน้องหน้า เขาฆ่าผม
โอเคหนูอยู่กับหนูอยู่กับสีแดงหนูทำ quest เสร็จหมดแล้วเมื่อกี้เลย
ก็ซิล่าคือคนนี้
พี่อยู่กับสีชมพูอ่ะ
ศพอยู่ห้องไฟ
นี่นี่คนนี้คนนี้
ศพอยู่ห้องไฟครับพี่
พี่อยู่กับสี
พี่อยู่กับสีชมพูอ่ะใครวะ
อยู่ห้อง ไม่รู้อะ หนูอยู่
นาเดีย
น้อง
กับสี
นา
เจ
ยังวิ่ง
แดงอะ
นันยา
น้องยังวิ่งเล่นอยู่เลย
นันยาเจอยู่ในสายปะคะ
นาเดีย
ใครก็ไม่ แต่แต่ว่าสีแดงอยู่กับหนู
ต่างชาติเหรอ
พี่อยู่กับสีชมพูเหรอ
สีสีชมพูปะ
ใช่พี่อยู่กับสีชมพูตรงห้องประชุมอ่ะประชุมใหญ่อ่ะตรง
อ้าวแต่เด็ก น้องน้องเจออยู่ในห้องอันนั้นอะ
เจอเจออะไรห้องไหน
สีชมพูมันโหวตใครอ่ะ
เจอเจอศพอยู่ในห้อง เขาเรียกว่าห้องซ่อมไฟอะนั่นแหละ
ห้องซ่อมไฟแล้วแล้วแล้วแต่ละคนอยู่ไหนกันเมื่อ
พี่อยู่ห้องประชุมใหญ่
ดัดดี้ ดัดดี้โอ้โห
ห้องประชุม
ห้องประชุมใหญ่ก็คือห้อง
หนูอยู่ฝั่งขวาบนเหลือน้องหนา
ที่มันเป็นโต๊ะสามโต๊ะอ่ะ
meeting room
แล้วอะเหลือน้องหนาที่เจอศพแล้วอะ หนูไม่รู้
น้องนะ
ห้องซ่อม
เฮ้ยแล้วสีชมพู
ไม่ใช่
ไฟ
สีชมพูทำไมมันไม่ตอบอ่ะ
นะไม่ใช่
อือหือมีการโยน
น้องบริสุทธิ์จริงๆอะ
หรอแต่แต่ฉันฉันว่าน้องหนาอะหรืออาจจะเป็นพี่ก็ได้นะพี่ก็อดซิลล่า พี่ก็อดซิลล่าพี่อาจจะเป็นก็ได้นะ
อืมนั่นแหละใช่เลย
พี่เป็นคนสวยใช่ปะล่ะ
เออ
บ้านะ
น้องน้องว่าพี่ก๊อต
หยอกหยอก
น้องว่าพี่ก๊อต
หยอก
ก็ซิล่าก็ซิล่าครับ
หยอกหยอกหยอก
แต่ฉัน แต่ฉันว่าน้องนะไหมแต่ว่าพี่แต่ว่าพี่ก๊อตเขาอยู่กับสีชมพูไม่ใช่เหรอู
พี่อยู่กับสีชมพ
อยู่ด้วยก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะเพิ่งตายตอนนั้นนะครับ
แต่แต่หนูอยู่กับสีแดงอะหนูอยู่กับสีแดงเมื่อกี้เอ้ยแต่ว่าเมื่อกี้สีฟ้าก็เดินตามพวกหนูมาก็อยู่ด้วยกันหนูว่าพี่หนูว่าพี่ก๊อตแล้วแหละ
ไม่ ก็ใช่ หนูก็อยู่
หนูว่าพี่ก๊อตหนูว่าพี่ก๊อตแล้วแหละ
ใช่นั่นพี่ก๊อต
ไม่ใช่พี่ไม่ได้เป็นเอา
อ่ะน้องไปพี่ก๊อต
ว่าใครดีวะ
เฮ้ย
พวกเลว
เฮ้ย
ไอ้
เฮ้ยเอาจริงว่ะ
ไอ้พวกเลว
ตีนี้แม่ง
หนูว่าพี่ก๊อตอะหนูไม่รู้ตอนแรกหนูว่า
ใช้ได้เลย
ใส่ร้ายฉัน
น้องนะนะแต่พอหนูคิดไปคิดว่าเอ้ยหนูหนูเพิ่งเดินกับน้องนะเมื่อเมื่อกี้เองนี่นะหนูเดินหนูเพิ่งเดินกับน้องนะผ่านกันเมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้
ตีนี้ใช้ได้เลย
ใส่ร้ายฉัน
ใช่ใช่หนูใส่ร้ายพี่
น้อง น้องยังวิ่งเล่นอยู่บนหัวพี่เลย
<laughs> แกอยู่บนหัวฉันเหรอ
ต่อไปก็อยู่บนยานกับฆาตกรอ่ะต่อไปก็อยู่บนยานกับฆาตกรกันอ่ะ
พี่พี่กรณ์หนูขอโทษ
มันถอดไม่ได้ครับ
หนูขอโทษ
เราจะยังไม่พูดนะเพราะว่ามันจริงๆมันจบเกมแล้วแหละ
ไอ้สีชมพูยังโหวตพี่อะดูดิสีชมพูยังโหวตพี่อะ มันอยู่กับพี่ตลอดเหรอ มันยังโหวตพี่เลยนะ
ชนะ
เรียบร้อย
ยังยังเหลี่ยมอ่ะพี่ก๊อต
ไอ้พี่ไม่ได้เป็นพี่ไม่ได้เป็น
เออเออพี่กรณ์เหลี่ยมจริง <laughs> เมื่อกี้อะ เมื่อกี้อะไรนะอะไรนะต่อไปก็อยู่กับยาอยู่บนยานกับฆาตกรนะพี่กรณ์ น้อยใจ เออเออน้อยใจแหละน้อยใจแหละดูออก <laughs> น้อยใจ
<chuckles>